อันคือกะ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะ เป็นก็อยู่ สบายดียามเช้าเดี๋ยวนี้กะ เฮากะ เดี๋ยวนี้กะตอนเช้าอยู่นะคน
สบายดี
เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่นึ่งข้าวอ่ะ อืม แล้วค่อยกะมาแต่สมองก็ได้ปลา สองตัวนึง แม่ค่อยกะ อืม พอค่อยกะมาแต่ยามเบ็ดก็ได้ปลาสองตัว มีหอยปังอีก แม่ค่อยกะไปยามเบ็ดยามมอง พอเจอมองอีก คอยนึ่งข้าว แม่คอยยามมากะ ปลาดุก มีปลาดุกตัวนึง ปลาเย็นมานะ
ปลาเย็นตัวหนึ่ง
ปลาเลยนะ
ปลาเม็ด
ปลาเม็ด
ปลาจระเม็ด
<laughs>
ปลาเม็ดได้จอย
เยอะ <laughs> บอปลาเม็ด เขาก็ยังไม่สุก จมูกห้ากายังมีเบอร์ตองห่อ พี่แล้วนอนละ <laughs> คืนนี้กาเฮานอนนะ พี่แล้วนอนอีแล้วโอ้ย <laughs> เงี้ยเฮ้บ่คืนนี้นะ โอ้ <laughs> หม้อข้าวเฮากะจักหน่อยกะได้เท่าแล้วนะ เพื่อสุกนะ เอ็ดพอโอนอยู่เทิงนะ แล้วนี่กะ เยอะคึมๆเนี่ยนะ คือฝนจะตกนี่ วานนี้ก็ฝนตกหมดมือ ปลากะแม่คอยกลับไปทุกที่ลุงนะ
มาต้มหอยนะบัดนี้ โอ้
ส้มหมูนี่กะนี่เบอร์ตองห่อซ้ำนะ เอามาปิ้งละ อันนี้ต้มหอย
เรากินข้าวแล้วก็ไม่วง
หอยไปเลยหอย
เป็นแล้ว
ยัง เป็นแล้วบ่
อืม
น้ำดิน
อืม แม่ค่อยตึกปลากะได้ปลากินหญ้าสองตัวแม่นบ่แม่
อืม
เราก็เบอร์พักเอาอยู่แต่ให้หัน
อาพวงดวง
โอน โอน กูจองมาได้สองอันนะ
บากกูจะเอาอันนี้
แกงปลาแล้วบัดจ้อยล้างหม้อ
อันนะทุกคน แม่ค่อยกะ เยอะ แกงป่า ล้างมือพักดู ค่อยกะล้างถ้วย
ตอนนี้พวกโม่ที่แกงปลากำลังเก็บแกงปลาแล้ว
มันนี่กับปีกระดูกหมู ปิ้งขามาเลยนะขากระดูกกระดูกขามัน
คิดสั้นแล้ว
เลยเหรอ
กินข้าวนี่เด้อ เดี๋ยวขอเด้อกินข้าวนี่เด้อขอเด้อนะ พ่อเล่นโทรศัพท์กันนะพ่อ
น้อย
รอดินเลย เป็นช่วย
เดินไม่ได้ มีวิญญาณ
ทำเบิ่งให้ดินได้เลยเลย
เอาคือกะ หนึ่ง ส้มหมูแล้วกันเป็นกระดูก เกลืองป่า ต้มหอยปัง แจ้ว
เข่าบ่สัก
นั่นแหละ
เอา
จะยุบมาเว้น
ลืม
อ๋อสองกิโล
เกือบจะหมอเอา ลืมเบิ่ง
ยุบมาเว้นอีก
นี่พอมีเห็น หอยกับเมื่อละ แต่โมกินเมื่อ
บ้ามึงมากินอะไรบ้า
แกงปลาบ่มีเพชรตอกมานี่มา
นะเอากะไปให้เพแล้วก็ไปให้ห้อยมาเก็นพวก ไปให้พุ่นละ ไปก็ไปเอามา โกย ห้อยมาเก็นท่านไปเอาโกยละพิษมุพิษแล้วก็เมื่อ นั่น
แต่ตัดตัวแล้วก็
อ๋อ รู้มันไม่เห็นเอาค่ะ
อืม เขาก็ได้มาหาให้นะ เป็นต้นนี่ก็เยอะแล้วนะสูง
โอ้โหเนี่ย มันกำลังลง
ปล่อยดี
กินตารางเท
แม่นะคะ
เฮาก็สิได้ไปตัดโกย นะตัดโกยนำแม่ก่อน แล้วก็ตัดเปิดตองโกยไป ห่ออันนั้นพร้อม ส้มหมูพร้อม เป็นต้นกับบอนน้อยบอนเยอะ
อ่าตอนนี้เพิ่มอยู่งั้นว่ามี
บอนนี่เสือเยอะได้เป็นต้น
เลิกอะไรนี่นะ
เรียกว่าบักเนี่ย
ครับเด้อ
เอาคือนึงนึงนะโกยกันมันมีสองคือ
ว่าของคือนั่นแหละเนาะ
น่าโกยจ้ะ เอาบ่ปตองนะไปห่อเชื่อมหมูนะ
และเฮาก็ มาปิดคลิปนี้นะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็ ปิดดุโพด
สีสีแดงไปเลยเนาะ
อืมเฮาปิดดุโพด
เขาปิดเลย
เฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้ละขอขอบใจที่ติดตามรับชมคลิปหน้าพบกันใหม่